วันนี้เราจะมาจบเกมด้วยปืนตะปูใน คอออฟดิ้วตี้ กันนะครับ และตานี้อาจจะเป็นตาที่เดือดที่สุด ของฝั่งตรงข้ามก็ได้ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับนี่ วันนี้จะพุ่งตัดภาพเลยละกัน จังหวะนี้ต้องวิ่งไปนะครับ เอ้าเอ้าเพื่อนเพื่อนแย่ง โอ้โห เกือบได้คิวแรกสวยๆยิงโดนไปแล้วหนึ่ง สักไม่เกลือ เอาตันหรอก หัวแตกไปอีกหนึ่งเป็นไงเล่นแบบเงียบๆแต่ได้ใจความจริงๆ อะไรคือ คืออะไร อ๋อนี่สไลด์ไปเพื่อนดีเอาเพื่อนเพื่อนเอาเอายิงไม่โดนเอายิงไม่โดนสไลด์อ้ายว้ายโมโหว้าย โอ้ย เมื่อกี้โมโหเกินไปนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่านี่วิ่งไปเจอคนไหมไม่เจออ๋อนี่ไงเจอ ไม่โดน โดนลาดเหรอ ไม่น่าใช่ ระหว่างวันใดตรงนี้อีกแล้วโอ้โหห้าวแกงกระบุน โดนการกระบาลอย่างเงี้ยโอ้โห เอา โอ้โห อ้าวไอ้ปืนกล ดูปืนเขาเซ่โหดู เกิดมาใหม่อีกรอบผมความจริงใจกับความจริงจุย จังหวะนี้วิ่งไปเอาไงโอ้ยสู้ โอ้โหสามคนยิงไม่โดนโอ้โห โดนยิงคนเออโดนยิงเออนั่นแหละถูกแล้ว โอ้โหอ่าเฮ้ยเขายังไม่รอเอ้ยเขารออยู่แล้วแล้วเขาใช้ปืนตะปูผมเลยคนดู ข้างหน้ารถถังพอดีคิว โอ้ยอะไร หาแน่ปาระเบิด ชักมาก่อนเลย ที่สไลด์ไปดูหน่อย เจอคนก็ยิงครับเอา ตรงนี้สไลด์ เปิดเจอแต่ไม่เจอนะครับ ว่าดิเฟลเออ วันนี้วิ่งไปซื้อสไลด์ไปไม่เจอคนด้านหลังยิงยิงอ้าวคนข้างหลังก็มา ไปกันต่อนะฮะจังหวะนี้ ในผู้ทำทำเอง วิ่งไปต่อไปวิ่งไปต่อไปนี่ไงยิงยิงเฮ้ยพอมาพอจอดเหลือเกินเฮ้ยนี่มัน โอ้โห เฮ้ยเขาดูเขาสามศพหรือเปล่า ใช่เลยผมต้องการล้างแค้นแล้วคุณดู เฮ้ย ยิงโดนแล้วหนึ่ง วิ่งไปไม่เจอใครจริงๆเหรอระหว่างซอกนี้อ้าวประตูเข้าไม่ได้ ยิง โอ้ ผมจะไปสู้อะไรได้ เกลือเลยนั่นน่ะสองมือเลยอ่ะ มีโอกาสชนะอยู่แต่ว่าก็ โอ้โหโอ้โห ไอชิเมนเอ้ยไม่ใช่อันนั้นหมายครับนี่ว่ะเฮ้ย นี่โอเค เข้าหัวสองโค้งเลยโอ้โห ยิงโอ้โหตัวนี้ก็เข้านะครับแต่ไม่เข้ากับบังครับ สไลด์ไป เฮ้ยโอ้โหไม่รอดเลย ผมรอดดู เป็นไปได้ วิ่งไปต่อไปแล้วเราจะมายิงโอ้ยมีแล้วโอ้โหอ่า ล้างแขนต่ำเล็ก ตัวนี้นะครับชนะยากมากบอกเลยอ้าวชนะเหรอ